สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้หลุดนะคะท่านผู้ชมโศภิตาไม้มงคล พาท่านผู้ชมมาชมตลาดต้นไม้กันค่ะตลาดอ่าไม้จัดสวนเป็นตลาดส่งนะคะท่านผู้ชมอยู่ที่นครนายกนะคะและตอนนี้โศภิตาก็มาหาซื้อไม้ไปจัดสวนค่ะก็เลยถือโอกาสพาท่านผู้ชมมาชมไม้กันค่ะและราคาไม้ที่นี่ถูกมากเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับไม้จัดสวนค่ะ อ่าถ้าเป็นเข็มอย่างนี้นะคะ ไซส์นี้ค่ะเป็นไม้ถุงนะคะนี่เรียกว่าถุง ถุงหกนะคะท่านผู้ชม อ่าราคาจะอยู่ที่ถุงละ หกบาทนะคะท่านผู้ชมส่วนไม้ตัวอื่นราคาหลักบาท สี่บาทห้าบาทมีนะคะท่านผู้ชมไม้ที่นี่ราคาถูกมากค่ะเป็นไม้ที่สามารถนำไปจัดสวนได้ค่ะท่านผู้ชม หากท่านไหนมีโครงการที่จะจัดสวนปลูกไม้ประดับประดับบ้านนะคะอยู่ไม่ไกลก็สามารถแวะมาได้นะคะที่ คลองสิบห้าค่ะแถวนี้จะเรียกว่าตลาดต้นไม้คลองสิบห้านะคะสามารถ search กันเข้ามาได้เลยค่ะ ไม้ที่นี่ราคาส่งทั้งนั้นเลยนะคะราคาหลักอ่ะตั้งแต่ ห้าสิบสตางค์ถึงห้าบาทหกบาทนะคะถ้าเป็นไม้ถุงนะคะท่านผู้ชมเพราะชาวบ้านที่นี่ทำไม้ส่งกันทั้งนั้นเลยนะคะมีหลากหลายมากค่ะไม่ว่าจะเป็นอ่า ไม้มงคลไม้ประดับไม้กลางแจ้ง มีร้านค้าเยอะมากค่ะแต่ตรงที่โศภิตาเข้ามาตรงนี้นะคะจะเป็นเหมือนกับอ่า เป็นซอยเข้ามานะคะซึ่งตอนนี้โศภิตาก็ได้ไม้ที่โศภิตามาหาแล้วค่ะนั่นก็คือนี่ค่ะโศภิตามาซื้อไทรนะคะ ไทรเกาหลีค่ะเพื่อจะนำไปจัดสวนนะคะท่านผู้ชมสำหรับไทรเกาหลีไซส์นี้ที่โศภิตาได้ค่ะไซส์ประมาณเมตรยี่สิบนะคะที่นี่มีหลายร้านและก็มีหลายราคานะคะแต่สำหรับไซส์ที่โศภิตาได้ได้ในราคาต้นละห้าสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมบางร้านก็อยู่ที่เจ็ดสิบนะคะสำหรับไทรเกาหลีนะคะเราก็วิ่งดูวิ่งเลาะคลองมาเรื่อยๆเลยนะคะก็จะมีอ่าร้านต้นไม้ มีทั้งไม้ใหญ่ไม้อ่าคุมดินไม้ดอกไม้กลางแจ้งนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นตลาดต้นไม้ที่นครนายกนะคะที่นี่จะเรียกว่าคลองสิบห้านะคะท่านผู้ชมหากท่านไหนอยากได้ไม้ไปจัดสวนก็ลองมาแวะมาเที่ยวมาช็อปกันได้นะคะท่านผู้ชมโศภิตาก็มีโอกาสมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งหลังจากก่อนหน้านี้เคยรับงานจัดสวน และก็ห่างหายไปนานนะคะเนื่องจากโควิดค่ะ รอบนี้ก็เริ่มมารับงานจัดสวนอีกค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ช่วงที่โควิดก็เจอปัญหาหลายๆอย่าง ก็ยังมีพี่ๆแฟนเพจทุกท่านติดตามให้กำลังใจรวมทั้งอุดหนุนต้นไม้ไม้มงคลของโศภิตาด้วยนะคะ และตอนนี้ก็ โศภิตาก็ขออนุญาตพาชมแค่ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ยังจะมีไม้ตัวอื่นๆอีกเยอะมากเลยนะคะสำหรับตลาดคลองสิบห้านี่ค่ะ เป็นตลาดที่ใหญ่มากเลยค่ะ โศภิตาไม้มงคลก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามโศภิตาด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับไปโศภิตาจะมีไลฟ์มาแบ่งปันไม้ให้ท่านผู้ชมอีกสำหรับคลิปนี้โศภิตาลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ